โอ้โห ดู พี่แมนจะพาผมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้เนี่ยเนี่ยดูดิ ท่านผู้ชมครับมองดูรอบข้างเนี่ย นึกนึกไม่ออกจริงๆวันนี้พี่แมนจะพาไปทำอะไรเนี่ย
เราเราก็ พาไปดูพื้นที่สวยงาม อ่ามีพื้นที่สวยงามยังอยู่ในกรุงเทพยังเหลืออยู่
อ๋อ
สี่ห้าสิบ ไร่ เหมาะกับการทำจัดสรร
โอ้โหขนาดนั้นเลยพี่นี่อันนี้มันกรุงเทพนะครับไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับ
<laughs>
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเรามาเดินอยู่กลาง กลางลานดินมีหญ้าทุ่งหญ้ามีอะไรนี่เราอยู่กรุงเทพนะครับตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่แมน
อยู่บางกะดีบางขุนเทียนนี่ฮะกรุงเทพ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่อง Ohmo Style โอยแล้วครับวันนี้ผมกับพี่แมนก็มากันอยู่ที่ บางกะดีนะครับบางกะดีแถวนี้
บางกะดีสิบห้าซอยสิบห้า
บางกะดีซอยสิบห้านะครับวันนี้พี่แมนจะพาผมมาดูที่ดิน นะฮะ
อ่ะ ก็จริงๆแล้วหวัดดีก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะหายากแล้วแปลงใหญ่ๆหมู่บ้านเนี่ยซื้อไปหมดแล้วไอ้รอบๆเราเนี่ยหมู่บ้านเกือบ สองสามพัน หลังคาเรือนเขาซื้อไปหมดแล้วฮะแปลงเนี้ยก็เป็นแปลงของที่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เปิดทางเปิดทางเนี่ยก็จะขายล่ะเลยพามาดูกัน
โอ
ฮะ
้
ไม่แพงไม่แพงจากถนนหลักเข้ามาไม่ถึงครึ่งกิโลเนี่ยราคา ราคาไร่หนึ่งประมาณหกสิบล้านถนนพระรามสองก็ตรงเสาไฟฟ้าก็เห็นแล้วถนนหลักใหญ่ฮะพระรามสอง
อ่าฮะ
เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวบอกราคาแล้วจะตกใจ
โอ้โหแปลงนี้ไม่ธรรมดาครับอยู่เขาเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจที่เพิ่งขยายออกมาใหม่ด้วย
ใช่ตรงนี้เหมาะมากเลยพี่ดูข้างๆง่ายๆอ่าพวกรถที่ขนส่งเนี่ยเขาก็เริ่มคืบคลานซื้อเข้ามาแล้ว
อ่า
มาจอดเพื่อจะลงใต้เขาจะเป็นจุดหลักเคอรี่เคอรี่ก็อยู่เคอรี่ใหญ่จุดหนึ่งประมาณพันกว่าคันสองจุดอยู่ข้างๆเรานี่เอง
อ่าฮะ อ่าฮะ เคอรี่ใหญ่นะ เป็นพันคันเลยเหรอพี่
ใช่ครับจุดเขามีสองจุดด้วยนะเคอรี่อ่ะ
โอ้โห สองจุดด้วย
ครับ เออเนี่ยเขาก็เขาฟานซื้อแล้วแปลงนี้ยังยังเพิ่งเปิดผมเพิ่งเปิดก็เลยยังไม่มีใครรู้วันนี้ได้โอกาสเราก็เริ่มทำการขายของกันนะเนาะ
อืม อ่าฮะ
เราก็จัดอะไรที่มันใหญ่ๆมามั่ง
ครับ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่เราเรามีหมด
ต้องบอก
เราส่งไว้เรื่อย
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ช่อง Ohmo Style โอนะครับมีการปรับโฉมใหม่ก็คือขายของในช่องด้วยครับอ่า
ขายครับ
นอกจากให้ความรู้แล้วแล้วก็ความบันเทิงก็ยังมีการขายของอีก
แปลงนี้ก็อยู่สามสิบกว่าไร่
อืม
เดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆแล้วเราก็คุยกันไปพี่โอ
ได้เดี๋ยวให้พี่แมนพาดูข้างในแล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพมุมสูงให้ดูกัน
ครับ
บายเดี๋ยวไปดูข้างใน
ถนนดูเรื่องถนน
อ่า
ถนน ตรงหัวมุมกำแพงบ้านสีขาวใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เป็นถนนตัดเข้ามาแล้วเทรลเลอร์เข้าได้ครับ
อืม
รถเทรลเลอร์เข้าได้ถนนแปดเมตรเลยนะไม่ไม่น้อย
ถนนถนนนี่ทำเขาเรียกว่า
เตรียมเรียบร้อยแล้วฮะ
เกรดถนนให้เรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าจะถมตรงนี้ไปก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยหลักๆถนนครับดินแดงแล้วก็เอาดินดินมาเสริมข้างไปเป็นถนนแล้ว
อืม ถนนนี่ ก็สามารถขยายได้ถึงผมว่าน่าจะเป็นสิบเมตรนะเนี่ย
เป็นสิบเมตรฮะ
โอ้โหเป็นสิบ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะฮะระยะ ไม่ใกล้นะฮะตรงนี้
อืม
สองสามร้อยเมตรได้ครับพี่
ผมว่านะตรงเนี้ย บ้านจัดสรรก็ทางทำได้แล้วก็จะทำเป็นพวกเอ่อพวก
มินิแฟคทอรี่
แฟกเอ่อ มินิแฟคทอรี่ก็ได้เหมือนกัน
ขายดีมาก อ่ามินิแฟคทอรี่ข้างๆเราหลังเป็นสิบล้านนะฮะ
นี่ครับก็ดูเหมือนในตัวอย่างที่ผมใส่ภาพ insert เข้าไปนี่แหละครับ
ครับ
มันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงก็เอาไปทำแบบนี้ได้ หรือ
โอ้มีทุนหน่อยจัดสรรเข้าแบงค์ขายไม่ทันครับ
อือ
แต่เราขายครับ
จริงๆแล้วถ้าคนมีเขาเรียกว่าทำในด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไปคุยกับแบงค์แทบจะไม่ต้องใช้เงินมา ทำอะไรเลยนะใช้เขาเรียกว่าใช้เครดิตต่อเงินเลย
ใช่ ใช่ใช่ที่เขาทำข้างๆอ่ะผมก็เดินตามเขาอยู่นะเขาก็เปิดโครงการเขามีพื้นที่เขาเปิดโครงการเป็นนายทุนเขาเข้ามาทำแล้วสักพักเดียวเต็มหมดเลยเขาไม่ต้องใช้ตังค์ตัวเองเลย
อืม เออ
คือใช้ตังค์ลูกค้าที่มาซื้อที่
นั่นไง
อันนี้อันนี้ guideline ที่เราจะบอกนะแต่เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ของเราพี่
อืม ครับไปพี่แมนพี่แมนพาทัวร์หน่อย ท่านผู้ชมจะเห็น แนวที่สีเหลืองๆนี่นะครับเนี่ย
อันนี้จุดที่เราจอดรถ
อ่า
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตัดให้ดูอีกทีนึง
อ่าครับ
อันนี้ที่เราจอดรถแล้วเราเดินเข้ามาเป็นถนนนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ถ่ายเปิดเพื่อจะให้เห็น
ครับ นี่ ตอนนี้รถไถกำลังไถเปิดอยู่นะครับเปิด
นี่ยี่สิบสามไร่ฝั่งที่เปิดอยู่
ไอ้ตรงขาวๆนั่นยี่สิบสามไร่อ่า
ฝั่งนี้มีสี่ไร่กับสามไร่
อืม
ไปดูหมุดเขตที่ว่ารังวัดมาแล้ว
โอ้โห
ไอ้ทุกอย่างเนี้ย ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากนะฮะเพราะว่าเราเช็ค เราทำการขายกันที่กรมที่ดินด้วยเอกสารทุกอย่าง
ครับ
ตรงเป๊ะชัดเจนฮะเพราะว่าคนจะซื้อที่ไม่ได้มาเสียตังค์อะไรกันง่ายๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างกันที่กรมที่ดินซื้อขายกันจบก็คือจบแค่นั้นเอง
สบาย สบายใจได้เลยครับดูจากดูจากช่องนี้คุณแค่มีเงินมีโครงการเข้ามาแล้วก็ไปเจรจากันจ่ายที่กรมที่ดิน
มันง่ายมาก ก็ซื้อขายง่ายๆเออไม่มีอะไรอ่า
นะฮะ ช่องเราก็คือเป็นการนำเสนอเป็นทางผ่านฮะเป็นการจูนให้
ครับ
เจ้าของใหม่กับเจ้าของเก่ามาเจอกัน
อ่าก็ติดต่อพี่โอมาเลยก็ถึงเจ้าของจบไม่มีอะไรครับง่ายดาย
ถูกต้องการันตีครับไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไปทำการเซ็กแซกหรืออย่างใด
เออ เออย้อมแมวอะไรไม่มีครับความความชัดเจนจ่ายตังกันกรมที่ดิน
ไม่มี งาน งานงานที่ดินนี่ง่ายกว่ารถนะมันไม่ต้องย้อมแมว
เออ ดูกันนะฮะแล้วเขาปักหมุดแล้ว
ไม่มีอะไร อ่า
แล้ว เวลาจะซื้อขายจริงเขามาเช็คอีกทีก็มาดูกันตามระบบตามขั้นตอนเลยไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
อ่า
ไม่มีอะไรน่ากลัว
ซื้อขายที่ดินนี่มาได้เลยครับในช่อง Ohmo Style โอ นะครับติดต่อเข้ามาในช่องได้เลยครับนี่เราก็มาทำให้ถ่ายให้ดูกันสดๆเลยนะว่าเขากำลังปรับที่กันอยู่
อ่าแล้วแล้วเนี่ยไม่ต่ำนะฮะพื้นเนี่ยไม่ได้ต่ำจากพื้นนะฮะ
ครับ
ดินไม่ใช่ว่าเป็นดินขุดไปทิ้งนะเป็นดินนาเก่าเป็นที่เก่าลงไปไม่ถึงสักหกสิบเซนมั้งเห็นนะฮะง่ายๆครับ
ดูแท็ก ดูนะครับแท็กเตอร์ไถเนี่ย ยังไม่จมไม่จมล้อเลยนะฮะ
อ่าแน่นๆนะดินแน่นๆถมไม่เปลืองถมไม่เปลือง
เนี่ยฮะ ดินแน่นๆไม่ต้องห่วงครับว่าซื้อไปแล้วเนี่ยจะไปเจอบ่อน้ำไปเจอบึงนะไม่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
อ๋อ ก็มาดูกันก่อนเลยเออมาดูมาสำรวจกันก่อน
อ่า ดูกันก่อนเลย เหมือนบางคนนี่ไปซื้อซื้อที่นามาเนี่ยมีน้ำขังอยู่หน่อยนึงคิดว่าไม่ลึกที่ไหนได้ แมคโครลงไปเป็นคันไม่เห็นเลย อุ้ยมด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 อุ้ยมดมดแดงมดแดง
เออผมก็โดนกัดอยู่พี่ <laughs>
โอ้ ถึงว่าเหม็นนี่จ้ะ
มดมันมันไอ้นี่มา
เดี๋ยว โอ้เต็มเลยเดี๋ยวขออนุญาต
เออ ขออนุญาต
พอพี่ก่อนพี่ก่อน
อ่าเนี่ยตั้งแต่ถนนนะซอยสิบห้าพี่เห็นไหมอยู่ขวามือหลังรถที่เราขับเข้ามาบางกะดีซอยสิบห้าแล้วที่รถพี่จอดเนี่ย
อ่า
ก็เป็นทางของเรา
อ่าฮะแล้วที
อ่าหมุนเข้ามาพี่
นี่ อ่าหมุนเข้ามา
อ่าหมุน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 นะที่รอบด้านที่เขาพัฒนากันหมดแล้วนะเหลือแปลงเรา
แล้วตรงนี้ตรงด้านขวามือตรงนี้ที่พี่บอกว่าเป็นจุด
ที่จอดรถสิบล้อรถขนส่งอ่ะเขาเริ่มคืบคานซื้อมาเรื่อยแล้ว
อ๋อ อ่าฮะเขาก็เริ่มทำไปเรื่อยอ่า
ซื้อมาเรื่อย อ่าเพราะเขารถเขาเยอะอยู่อันนั้นในซอยสิบเก้ามันทะลุกันได้
อ่า
อันนี้คือทางที่เราจะเข้ามาที่ที่ของเรานะฮะ
อ่าทีนี้ครับเราก็จะ วิ่งตามพี่ไปเลยอ่าไป
เราจะ อ่าเรา อ่าโอ้ไวมาก
อันนี้แล้ว
เจอเรา
อ่าทีนี้เรา
เจอเราอย่าง
เจอแล้วเราอยู่ตรงนี้เรายืนอยู่
มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นเราอยู่นี่ไง
เห็นแล้วอ่าฮะเนี่ยครับพี่ตรงนี้คืออ่าถนนเราแล้วฝั่งนี้ที่กำลังไถอยู่
นี่ นะครับ
ฝั่ง
อ่าพี่แมน
ฝั่งที่กำลังไถไถรถไถอยู่
พี่แมนอธิบายต่อได้เลย
นะฮะแปลงนี้ก็กำลังไถนะฮะพื้นที่ไม่มีขุดดินไปขายนะฮะเป็นพื้นที่เดิมนาเดิม แล้วก็ ฝั่งนี้ ไถมาสองวันแล้วเก็บมาสองวันแล้วฝั่งนี้ก็
โอ้โห
ยี่สิบสามไร่กว่า นะฮะฝั่งฝั่งถ้าถ้าเรายืนอยู่นี้อยู่ฝั่งซ้ายยี่สิบสามไร่กว่าฝั่งฝาฝั่งขวาเรานี่ก็
อ๋อ
เจ็ดไร่กว่า
ฝั่งขวาเดี๋ยวนะครับตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวมาดูเรามาดูกันดูด้วยกัน
ฝั่งอ่านี่ อ่านี่ฝั่งนี้
ฝั่งขวา
นี่เรายืน ฝั่งขวานี่เจ็ดไร่กว่า
คือตรงนี้นะครับอ่า
ใช่ใช่ฮะเจ็ดไร่กว่า
ตรงนี้เจ็ดไร่กว่าเดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปสูงหน่อยนึงเพื่อจะได้เห็นชัดๆเลย
ครับ อ่าที่ที่พี่เห็นอยู่ตรงข้างบนน่ะคืออ่าที่เขาทำโกดังโรงงานเขาขายหมดแล้วนะถึงถนนเส้นที่เขาทำตัดเข้ามาใหม่
อ๋อ ก็คือที่พี่แมนเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงถนน
ใช่ครับ
อืม
กับข้างถนนกับข้างที่ติดโรงงานตรงนั้นเลยตรงที่ที่เห็นเลยนะฮะ
อ๋อ ก็คือถนนไม่ใช่แต่ว่าข้างๆนี่ยังใช่อยู่
ใช่ครับถนนเราเป็นถนนเส้นนี้แยกกัน
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันชัดๆครับดู
อ่าตรงนั้นเต็มแล้วนะซื้อขายกันหมดแล้วนะ
อ๋อ
ตรงนั้นตารางวาหนึ่งสองหมื่นห้านะฮะตอนนี้เป็นสามหมื่นแล้วที่เขาขายกันเปิดแรกเมื่อปีที่แล้วเองนะฮะ
อ๋อ
อ่าสองหมื่นห้าแต่พอขายไปแล้วเป็นสามหมื่นแล้วนะครับ
โอ้โห
อ่าโรงงานเข้ามาทำกันแล้วอันนี้เขาขายที่เปล่าแล้วก็จัดสรรให้ให้เป็นแปลงแปลงแปลงให้โรงงานมา อ่าแล้วพี่ลองหมุนหมุนขวาไปหลังบ้านผมเอง
อืม หมุนขวา
หลังบ้านผมหลังคาสีเขียวเห็นไหมเอ่ย
ที่เขียวอยู่นี่ไงนี่
<laughs> นั่นนั่นนั่นหลังบ้านผม
อ๋ออันนี้คือบ้านที่แมนเนาะ
อ่าไอ้แนวแนวรั้วแนวรั้วบ้านผม
หลังคาเขียว อ๋อเฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลย
อ่า น่าเห็นไหมฮะหมู่บ้านที่ผมบอก
นะฮะ
หมู่บ้านเป็นพันหลังคาเรือนนะฮะล้อมรอบหมดแล้วเหลือแปลงเราอยู่ตรงกลางนี้
นี่นะครับหมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นเลยเราจะยกตัวขึ้นสูงอีกนิดนึง
อ่า โอ้นี่ฮะ
เห็นชัดเจนครับ
อ่านี่บ้านบ้านด้านผมก็อยู่นั่นนะตรงนั้นนะฮะ
ผมว่าที่แปลงนี้เนี่ยบ้านจัดสรรสบายมากหรือว่าจะทำเอ่อ เป็น
มินิแฟคเตอรี่
มินิแฟคเทอรี่เออเหมือนที่เรา
มินิแฟคเตอรี่เนี่ยคนหาเลยครับมันมันเงียบมันเข้ามานิดเดียว
อ่าเดี๋ยวเราไปดูสุดตรงนู้นกันนะครับ
อ่า
ว่าสุดที่เป็นไงมั่งเวลาคนมาซื้อเนี่ยจะได้ไม่ต้องข้องใจเลยว่าข้างหลังเป็นอะไรเดินไปให้ให้มันยุ่งยากให้มดกัดเหมือนผม
เออให้เห็นเลยอ๋อเครื่องบินพี่ไปนู่นไกลมากเลย
โอ้โหใช่ครับ
โอ้โหบังคับเก่ง
เนี่ยกัปตันกัปตันตกงานนี้เราต้องมาบินเครื่องเครื่องบังคับ
โอ้ยระดับ อันนี้เขาเรียกคนมีความรู้ผมต้องตามพี่โอเลยนะเราจะได้เอา
เออ
ของเราออกมาขายมีเยอะเลยฮะ
อ๋อนี่นะครับด้านด้านหลังที่นะครับเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ถ้ามองกลับไปนะครับตรงที่เราด้านด้านล่าง
ตรงนั้นเต็มหมดแล้วซอยสิบเก้า
โอ้เต็มหมดแล้วนะครับด้วยโอ้โหแสดงว่าซื้อไปตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับไม่เปลี่ยว
ครับ ไม่ไม่เปลี่ยวครับอยู่กลางใจเมืองเรานี่นี่อ่านี่ถนนฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเขาจัดสรรและขายไปหมดแล้วสามหมื่นนะครับตารางวาละ
อ่า อ๋อครับ
เราทำถนนให้ถมถมให้เขาขายสามหมื่น
ย้ำอีกทีนะครับตรงนี้พิกัดพี่แมนพิกัด
บางกระดี่สิบเก้าบางขุนเทียนกรุงเทพครับ
บาง บางกระดี่สิบเก้าบางขุนเทียนกรุงเทพนี่เองนะครับ
ครับติดถนนพระรามสองนะฮะ
อ๋อ อืม
อ่าพี่เอะเนี่ย
อ่านี่ครับ
ครับ
ด้าน
หมดแล้วเหลือแปลงผมนี่แหละ
นี่ เข้าจากด้านหน้านี่นะด้านหน้านี่ก็ตรงที่รถจอดอยู่นู้นด้านหลังรถจอดก็จะเป็นเป็นเมืองเลย
ใช่ใช่ครับเป็นเมือง
ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นเมืองเลยครับ
เราไปติดกับโครงการเขาเลยโครงการของเขาน่ะ
โอ้โหอันนี้อันนี้กลับมาด้านด้านที่เรายืนแล้วครับพี่แมนด้านที่เรายืน
อ่า เนี่ยเนี่ยถึงยาที่มองเห็นเนี่ยก็คือ
เห็นไหมครับด้านตรงนู้นก็จะเป็นเมืองแล้ว
อ่า
ก็คือตรงนี้ไม่เป็นป่าแน่นอนซื้อไปไม่ใช่ป่ามันคือเมือง
ไม่ใช่ป่าใน นั่นคือเมืองฮะ
มันคือเมือง
ในบางกะดีแปลงขนาดนี้เหลือแปลงสุดท้ายแล้วเพิ่งเปิดนะแล้วเปิดคลิปนี้ไปก็มาชมได้เลยติดต่อพี่โอเลยครับพี่โอเป็นคนขายเลยครับให้พี่โอคนขายเลย
อืม โอเค โอเคเดี๋ยวผมมาโดนลงกัน
ครับ
โอเคครับวันนี้พี่แมนก็พาผมมาดูที่ดินนะครับที่บางกะดีซอยสิบห้านะครับซึ่งเป็น ที่ที่แบบที่เปล่าที่ไม่ให้ป่าไม่เป็นที่ไม่เป็นที่กลางเมืองเลยเนี่ย
ที่ไม่ใช่ป่า อ่าที่เหลือคิดว่าเกือบแปลงท้ายๆแล้วที่เป็นแปลงใหญ่ที่ทำจัดสรรได้
คือทำบ้านจัดสรรได้ทำมินิแฟคเทอรี่ได้
ได้ครับ
โอ้โหและและ ทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่พี่ตรงนี้
สามสิบสามไร่
สามสิบสามไร่
ฮะ
ขายไร่ละ
เจ็ดล้านครับ
ไร่ละเจ็ดล้านเบ็ดเสร็จตัวเลขถ้าคูณกัน
สองร้อยสามสิบหนึ่ง
สองร้อยสามสิบเอ็ดล้าน
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าเกิด ผมเขาเรียกว่าไงอ่ะถ้าคนที่มีงบนะแล้วมาทำตรงนี้เนี่ย มันได้อีกเป็นพันเพราะว่า
เป็นพันเป็นพันฮะอ่า
เป็นพันเพราะพื้นที่มันใหญ่โตมากเลยมหาศาลเลยไม่น่าเชื่อนะครับบางกะดียังยังมีที่ดิบๆแบบนี้เหลืออยู่ที่ยังแบบ
ใช่ ใช่เพิ่งเปิดนะฮะก็รถยังเพิ่งทำงานนะเพิ่งเปิดทางคนก็เลยยังไม่รู้
ครับ
ก็เปิดขาย
ที่นี่จริงๆแล้วแทบไม่ต้องถมเลยนะแทบไม่ต้องถมเลยแต่ถ้าเกิดใช้สวยใช้สวยก็อาจจะมีถมบ้างแต่ว่าไม่เยอะครับนิดเดียวเอง
ครับ เพราะว่ามันมันเป็นที่เดิมแล้วก็เราดินเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิมเลยไม่ได้ขุดดินนะฮะพี่
อ่ะ
ลงมาจากหลักเนี่ยแค่นี้ ประมาณสัก หกสิบเซน อยู่ประมาณหกสิบเซนฮะ
ได้ได้ได้นิดเดียวนิดเดียวครับ ดินยังแน่นยังแข็งอยู่นะครับ
แน่นเลยที่รถทำงานเราเห็นอยู่ฮะ
อ่า ก็จะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเหมือนในในคลิปเนี่ยครับคือคือรถอ่ารถแท็กเตอร์นะครับ ยังไม่จมล้อเลยอ่ะดินดินนี่ยังแน่นอยู่ยังเขาเรียกว่าเหยียบแค่ผิวๆเลย
ครับ ใช่ผิวๆฮะ
นะฮะ เออคือคุณไม่ต้องไปซื้อที่แบบว่าไปงมบางบางคนเนี่ย
ไม่เห็น
เออไม่เห็นที่เนี่ยไม่เห็นหน้าดินเนี่ยซื้อไปไม่เห็นน้ำคิดว่าน้ำหน่อยนึงที่ไหนได้ครับรถแมคโครลงไปเป็นคันนี่ยังเหลือตีดเดียวเองซื้อที่นี่คุ้มสุดครับ
เออ ใช่ เออแล้วก็
บอกได้เลย
ความชัดเจนไม่มีอะไรยากเลยฮะดูที่เอกสาร
นะฮะ ถูกต้อง
ดูมันมีระบบของมันอยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วเราก็ ติดต่อกับเราโดยตรงเลย
ติดต่อที่
พี่โอให้ติดต่อพี่โอเลยฮะ
ครับผม ช่องผมครับตอนนี้เราทำมาหากินกันครับระหว่างผมกับพี่แมนครับเรามาเป็นพันธมิตรกันละ
ครับ ครับ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ก็เลยมาเปิดที่แปลงนี้ขายก็ขาย
อุ้ยหมดหมด
โอ้โหมัน
หมดหมด
มันมาจากไหนไม่รู้นะเออ
เออ มันบินได้ไว้นกมีปีก
เออเออมดมดเยอะ
เออ
ก็ แปลงนี้ขายครับอยู่ที่บางกะดี่ซอยสิบห้ากับซอยสิบเก้ามันทะลุกันได้นะฮะบางกะดี่บางขุนเทียนกรุงเทพ ครับ
ความเจริญแถวนี้มีอะไรครับให้พี่แมนบอกหน่อยครับ
ความเจริญอ่ารอบๆเราเนี่ยหมู่บ้านขึ้นเป็นพันหลังคาเรือนแล้วนะฮะแล้วก็ พวกโกดังมินิแฟคเตอรี่ทางทางนู้นมินิแฟคเตอรี่ทางนู้นนะฮะ
อืม
คืบมาแล้ว
อ่าฮะ
คืบเข้ามาแล้ว
แล้วก็ใกล้ๆแถวนี้มีศูนย์กระจายสินค้าเคอรี่คลังใหญ่
คลังใหญ่สองคลัง
สองคลัง
คลังหนึ่งก็รถเป็นพันคันนะฮะอยู่ใกล้ๆเราเองแค่ไม่ถึงนิดเดียวจริงๆว่าประมาณสามนาทีก็ถึงแล้วฮะ
โอ้ นิดเดียวเอง ไม่ถึงสิบนาทีขับรถไม่ถึงสิบนาที น่านะครับนิดเดียวเมื่อกี้พี่แมนพาผมไปชมแล้ว
ฮะ ครับ
ความเจริญแถวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมว่า ไม่เกินสามปีครับไปหมดแน่นอนเพราะว่าแปลงนี้ ก็คือเรามาเสนอขายเรามาทำรีวิวให้ดู
ครับ
ผมว่าเร็วๆนี่แหละได้ออกแน่นอน
ได้ออกได้ออกฮะเพราะว่าที่เขาทำเนี่ยฝั่งตรงข้ามที่เราไปดูกันทีแรกอะพี่
ได้ออกแน่ ครับ อืม
เขาก็ซื้อที่แปลงเล็กกว่าเราอีกแต่เขาก็ไปขายหลังละสิบล้าน
อืม
เก็บไปเป็นพัน
โอ้โห
อันนี้อันนี้คือการต่อยอดนะแต่ว่าอาจจะมีตังเหลือซื้อทิ้งก็ได้
ถ้าเป็นผมนะ
เออ
ผมมีสมมุติถ้าผมมีตังค์แบบ
ครับ
สองร้อยนะ
ครับ
ผมก็ลงทุนแล้วแต่นี่มันมันสองร้อยล้าน <laughs> ก็คือระดับระดับเราไม่ถึงแต่คนที่มีระดับนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นเขาหากันเยอะเขาหาอยู่นะครับ
เออใช่ เราเรา เขาหาอยู่หาอยู่ฮะจัดสรรอะไรได้หมดนะฮะ
โอเคพี่แมนวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แมนมากๆครับที่พาผมมาช่วยการเปิดการขายที่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ
อ่าทั้งหมดสองร้อยสามสิบสามสิบเอ็ดล้านคุยกันได้
สามสิบเอ็ด ต่อรองได้ครับ
เออมาคุยกันได้ฮะชอบ
ติดต่อมาเลยครับในช่องผมครับ Ohmo Style โอครับ
เออ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะพามาชมหรือว่าท่านที่อยากจะชมเห็นที่จะจะเลยก็มาชมได้เลยครับแต่ผมบอกเลยว่ามดแดงที่ผายนี่
<laughs> เออ
โอเคพี่แมนเราลาผู้ชมกันก่อนครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันนะครับแล้วว่าจะทำเรื่องอะไรครับผม
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ